สื่อมวลชนจากหลายสำนักเลย
หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีโดยนายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับอุบลน่าอยู่โดย CEO and Co-founder อุบลน่าอยู่ คุณไบรท์นิชาภาชัยสงคราม พร้อมพันธมิตรจากกลุ่มผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างจากทั่วประเทศ จัดงานสัมมนา UBON Property Seminar 2022 ที่ห้องทับทิมสยาม 4-5 โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อกระตุ้นผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ในจังหวัดอุบลราชธานีโดยรอบ ให้มองเห็นโอกาสที่ยังมีอยู่ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ภายใต้สภาวะปัญหามากมายที่เกิดขึ้นมาในปีนี้ ทั้งปัจจัยทางดอกเบี้ย ต้นทุนการก่อสร้าง การขาดแรงงาน และการแข่งขันที่สูงขึ้น โดยมีหัวข้อการสัมมนาในครั้งนี้คือ สร้างโอกาสในภาวะวิกฤตอสังหา อุบลน่าอยู่เป็นสตาร์ทอัพประเภทแพลตฟอร์มด้านที่อยู่อาศัย ในรูปแบบเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข้อมูลด้านอสังหาริมทรัพย์ โครงการบ้านใหม่ บ้านมือสอง ที่ดินประกาศขายตลอดจนข่าวสารความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญในวงการอสังหาริมทรัพย์เมืองอุบล เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการพัฒนากลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการในจังหวัดให้มองเห็นโอกาสและสร้างความเติบโตที่มั่นคง ผ่านการอบรมสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อช่วยผลักดันและพัฒนาผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในอุบล ให้เติบโตและพัฒนาสู่ความยั่งยืน สามารถใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความเข้าใจในความต้องการของผู้บริโภค ตลอดจนสร้างโอกาสให้เกิดการจับคู่ทางธุรกิจ ระหว่างผู้ออกงานแสดงสินค้ากว่า 20 ธุรกิจด้านวัสดุก่อสร้าง และเทคโนโลยีกับผู้ประกอบการที่มาร่วมงานสัมมนา เพื่อค้นหาโอกาสและนวัตกรรมที่เหมาะสม เสริมสร้างก้าวผ่านวิกฤตทางเศรษฐกิจไปด้วยกัน หากใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามาดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ อุบลน่าอยู่ www.nayu.co/ubon อุบลน่าอยู่ครบทุกเรื่องที่อยู่ของคนอุบล
นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยแวะเยี่ยมชมแล้วก็ดูผลิตภัณฑ์ของเราได้ภายในบูธของเรานะครับ วันนี้ก็ต้องขอ
แล้วก็มโนต่อไปอีกว่า ในเมื่อเขาเรียนกันปีแรก เขาควรเรียนแบบนี้